ก็นำผีเสื้อติดไม้ติดมือกลับไปบิน เล่นแสงไฟอยู่ที่สวนชมจันทร์นะคะ โอ้ก็คงจะสวยงาม แต่ป้ายังได้อยากที่อยากได้ยังไม่ได้หลายอย่างเลยนะ แพงนะคะ กุหลาบก็แพง โอ้โหกุหลาบเลื้อย กระถางละร้อยห้าสิบอืม แล้วก็ป้าก็ได้กับกุหลาบใหญ่นะ เพราะว่ากุหลาบพันธุ์เล็กมันหมดนะคะ พันธุ์เล็กที่ไม่แพงนะคะ ที่ สามต้นร้อยสามสิบห้าบาทก็แพงนะเมื่อก่อนนี้ยี่สิบบาท แต่ว่าปีนี้เพื่อนบอกว่าสามสามสิบห้าบาทสามต้นร้อย คือรุ่นนั้นหมดนะคะ จาก หลายๆสวนก็ตอนนี้จะเป็นกุหลาบใหญ่ ต้นละร้อยบ้าง ต้นละแปดสิบบ้างนะคะ มันก็เลย นะ มันราคามันดีดี แต่ว่ากระเป๋าเรามันแบนแบน <laughs> ราคาดีแต่ว่ากระเป๋าแบน เออแต่แฟนไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งกัน <laughs> กระเป๋าแบนแฟนทิ้งคุณลุงชอบเล่นพิณเพลงนั้น แต่ว่าอันนี้กระเป๋าแบนหวังว่าแฟนไม่ทิ้งกันนะคะ เพราะว่าเราก็ เอ่อชอบเหมือนกันนะคะ ป้าเปียกกับคุณลุงก็จะชอบ ดอกไม้ตอนแรกคุณลุงไม่ชอบหรอกไม่ชอบจัดสวนไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยบอกสิ้นเปลืองแล้วก็เหนื่อยด้วย แต่ป้าบอกว่าป้าชอบ ถ้าป้าชอบคุณลุงต้องชอบด้วยอ่านี่แหละ จึงจะสมหวังใช่ไหมคะ สมหวังคือได้ดอกไม้ไปปลูกสวยๆที่สวน อันนี้ก็คือ อ่าเป็นความสุขที่ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องผองเพื่อนก็อวยพรให้นะคะว่าขอให้มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ต้องการ นี่แหละสิ่งที่ป้าต้องการก็คือ มาซื้อดอกไม้ไปปลูกที่สวนนั่นเองนะคะ กลับมาที่แปลงสร้อยไก่อีกโอ้โหมันว้าวไปหมดเลยอ่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกออกแล้วป้าป้าจะพาไป เอาอีกอย่างหนึ่งจะจะมีที่ใส่ไหมเนาะ เต็มรถแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูอีกอันนึงนะคะ นี่เลย อีกอันนึงที่ป้าอยากจะได้ไปไปแทนไปทดแทนกับ อ่า กระถางที่มัน ตายไปเนาะป้าจะเอาไปใส่กระถางเหมือนเดิมนะคะ คือเฟื่องฟ้านั่นเองนะคะ โอ้โหอลังมากเลยนะเนี่ย ดอกสีสวยสดใสเดี๋ยวต้องถามคุณลุงก่อนว่ามีที่ว่างสำหรับหนูไหมมีที่ว่างสำหรับเฟื่องฟ้าไหมเนาะคุณลุง แต่สำหรับตรงนี้สีสันจะจะดูสวยกว่านะ รู้สึกว่าอยู่อยู่แปลงอยู่ตรงนี้สีสวยกว่า เดี๋ยวป้าจะต้องหยิบติดไม้ติดมือกลับไปสักให้ได้สักกระถางใหญ่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะเอา ดูก่อนว่าจะมีที่ใส่ไหมมีที่วางไหมเนาะ เนี่ยเดี๋ยวไปถามคุณลุงก่อนจ้า ถ่ายรูปได้ไหมคะ นี่นี่เอามาขึ้นข้างในนี่ค่ะ นี่และแล้วก็ได้แล้วนะคะเฟื่องฟ้าสวย <laughs> เฟื่องฟ้าสวยงาม ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปแล้วค่ะ ขอมานี่ไงคะมาอยู่ที่รถ แล้วแสดงว่าจะต้องไปอยู่ที่สวนของป้าแน่ๆเลยนะคะเฟื่องฟ้าสวยงามประทัดจีนใช่ไหม แม่ค้าบอกว่าเป็น พันธุ์ประทัดจีนโอเคนะคะ